ชื่อปอยค่ะ วันนี้นะคะมาถ่ายภาพยนตร์ค่ะ การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เมื่อจบม สาม นะคะ
หนึ่งทับสองเทคหนึ่ง
สนุกค่ะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เครียดมากค่ะ ทีแรกก็เครียดนิดๆ เฮ้ เฮ้ อายุ สิบแปด ปี ไม่มีแฟน โสด <laughs> รับสมัครแฟนอยู่นะ <laughs>